สวัสดีครับ วันนี้ช่อง DIY LOA SA PA นะครับ พามาดูไม้นะครับ เป็นต้นไม้นะครับ ผ่าเป็นอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้เป็นไม้อินจันนะครับ ต้นนี้มีทั้งอินแล้วก็จันนะครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นโคนต้นนะครับ อันนี้ที่ผ่าขึ้นมาได้มาดูลายนะครับ อันนี้จะเป็นลายแกนไม้นะครับ ลายสวยนะครับ ไม้อินจันนี่จะเป็นไม้มงคลนะครับ ไม้มงคล มั่งมีสีสุขอินจัน เงินทองไหลมาเทมานะครับ อันนี้เป็นไม้อินไม้จันนะครับ ส่วนใหญ่อินจันเนี่ยถ้าหากว่าเป็นต้นจันก็ต้นจันไปเลยนะครับ ต้นอินก็อิน แต่ว่าต้นนี้เป็นต้นที่มีทั้งอินแล้วก็จันอยู่ต้นเดียวกันนะครับ ขนาดก็ประมาณลำต้นนะครับ ถ้าเป็นโคนที่ผมถ่ายตอนนี้ก็ประมาณสองคนโอบได้นะครับ สามารถเอาไปทำที่เป็นโต๊ะเฟอร์นิเจอร์นะครับ ประดับบ้านได้นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่จะผ่าวันนี้นะครับนะครับ น่าจะแทงด้วย steam นะครับ ผ่า steam น่าจะได้สามแผ่นด้วยกันสำหรับโคนต้นท่อนนี้นะครับ ต้นท่อนนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นท่อนปลายมันนะครับ ก็เอาขนาดที่สามารถใช้ได้นะครับ ใช้งานได้มานะครับ จะนำไปทำเป็นประเภทหิ้งพระนะครับ โต๊ะหมู่บูชานะครับทำเป็นไม้ดิ่งนะครับ ลูกดิ่งที่กลึงนะครับ เป็นโต๊ะหมู่บูชาหรือว่าหิ้งพระ อันนี้จะเป็นท่อนที่ผ่านะครับ ท่อนผ่า อันนี้สองซีกที่ผ่า ตรงนี้จะเป็นง่ามนะครับ ง่าม ตรงง่ามนี้ได้อยู่ที่สองแผ่นด้วยกันนะครับ มาดูตรงนี้เลยนะครับ ลาย อ่า อันนี้จะเป็นลายแยกระหว่างง่ามนะครับ ลายตัดค่อนข้างสวยนะครับ ทำเป็นโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะรับแขกนะครับ หรือว่าเอาไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านได้นะครับ ที่ผ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ผ่านะครับ อันนี้ผ่าถ้าความยาวในประมาณกี่เมตรนะครับ ความ ความ
ร้อยห้าสิบ
ความยาวเมตรห้าสิบ ความหนาครับ ความหนา
หนาสองนิ้วกว่า
หนาสองนิ้วนะครับ
โอ้ยคนจะไม่รู้เลยต้องบอกว่าหนาประมาณหกเซน
หนาหกเซนนะครับ หนาหกเซน แล้วก็ความยาวเมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบ ผ่าจากท่อน ท่อนนะครับ ที่เป็นง่ามเนี่ย ได้อยู่ที่สองแผ่นด้วยกัน อันนี้แผ่นที่หนึ่ง ลายสวยนะครับ ลายเด่นชัดนะครับ ถ้าหากว่าเจอแลกเกอร์นะครับ ขัดให้ขึ้นเงานะครับ จะสวยมาก อันนี้เป็นโคนลำต้นนะครับ โคนลำต้น หนักมากนะครับ ไปลากมาไม่ยอมขึ้นนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยไม้เป็นไม้ครูนะครับ ส่วนใหญ่เป็นไม้ครู ไม้อาถรรพ์นะครับ ไม้ที่เป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะครับ คนที่ไปเอามาก็จะต้องขอนะครับทำพิธีขอก่อนที่จะตัดนะครับ ก่อนที่จะตัด อันนี้มีสองแผ่นด้วยกันนะครับ สองแผ่นด้วยกันนะครับ อายุนะครับ อายุไม้นะครับ อายุไม้อยู่ที่ประมาณ
แปดสิบ
แปดสิบปีนะครับ แปดสิบปี
แปดสิบมีขึ้นนะ
แปดสิบบวก อ่า แปดสิบบวกนะครับ แปดสิบบวกด้วยกัน เป็นไม้อินจันนะครับ ไม้อินจัน วันนี้นะครับก็จะทำในเรื่องของการผ่านะครับ เป็นผ่าผ่าแว่นนะครับ เพื่อให้ได้
ไม่ลาย
ได้ลายนะครับ ได้ลายที่ที่แกนที่เห็นแกนชัดขึ้นนะครับ เห็นแกนไม้นะครับ แกนไม้ชัดขึ้น เผื่อว่าจะนำไปทำเป็นประเภทโต๊ะเฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากช่องไว้นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ผู้ที่สนใจ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวค่อยดูในเรื่องของแกนนะครับ ลายไม้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีเฉลี่ยแล้วก็น่าจะได้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แผ่นได้นะครับ แต่ว่าต้องดูที่ลายเนื้อไม้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไม้อินจันนะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าเป็นช่วงผ่าเดี๋ยวยังไงผมอัดคลิปนะครับ ถ่ายทอดหรือว่า นำลงช่องอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ได้แนวแล้วนะครับ ใช้ลอกดึงนะครับ แล้วก็ปรับแนวองศานะครับ ที่คิดว่าจะได้เนื้อไม้หรือว่าได้ลายไม้ที่สวยนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นในเรื่องของการผ่านะครับ เป็นผ่าผ่าเป็นแผ่นนะครับ แผ่นเฉียง
เครื่องก่อน โต๊ะก่อน
ตอนนี้เราเจออุปสรรคนิดหนึ่งนะครับ เป็น ตะปูนะครับ เป็นเหล็กตะปูที่ถูกตอกไว้นะครับ อยู่ด้านในร่องนี้นะครับ ที่ผมเอาทางมะพร้าว แหย่ลงไปนะครับ กล้องมองน่าจะไม่ชัดนะครับ เป็นเนื้อขาวๆด้านในนะครับ เนื้อเหล็ก ต้องหาวิธีเอาเหล็กออกนะครับ ไม่งั้นกัดใบเลื่อยนะครับ เลื่อยโซ่ เลื่อยเว้น ตะปูนะครับ ต้องผ่าเว้นตะปู
เข้าลายสวยแล้วนะ
รอยฟัน โซ่โซ่ฟันเลื่อย ต้องใช้คีมล็อกคีบ
อืมอืมมาแล้ว เขียนเขียน
อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรนะถ้าแบบนี้
จริงๆมันไม่ใช่แก้มหนุมานถ้าแก้มหนุมานมันจะท่าตรง อันนี้มันจะเป็นผีเสื้อนะเนี่ย
ผีเสื้อ
นี่จะเป็นผีเสื้อแล้ว
เสื้อ
ออกมาแล้วจ้า ผีเสื้อแน่นๆ โอ้โห วางอันนี้แหละ นี่ ต้องกินข้าว ได้สบาย
สวยเลยอันนี้
สวยสวย นี่เนื้อ อย่างนี้ก็สวย
อืม ครับก็นี่ก็เป็นไม้ที่เราตัดในช่วงก่อนเที่ยงนะครับวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะครับวันเลือกตั้ง เขตเทศบาลนะครับ ก็ได้จำนวนหนึ่ง สอง สาม ตรงนั้นค่อยมาต่อในวันถัดไปนะครับค่อยมาเลื่อยในวันถัดไป สี่ ห้า นะครับ ห้าแผ่นด้วยกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับนำไป ทำเป็นโต๊ะ ทานข้าวโต๊ะทานกาแฟนะครับหรือว่าจะ ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อมาทางช่อง DIY LOA SA PA ได้นะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะฝากคลิปไว้ประมาณเท่านี้นะครับเป็นการผ่า นะครับแผ่นโต๊ะนะครับทำแผ่นโต๊ะ เฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าฝนเริ่มมานะครับก็เลยว่าต้องหยุด นะครับหยุดพักนะแล้วก็มาเลื่อยในวันถัดไปท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาทางช่อง DIY LOA SA PA ได้นะครับ เป็นไม้มงคลนะครับไม้อินจันนะครับ เจริญรุ่งเรืองทรัพย์มั่งมี อินจันมั่นคงนะครับเป็นไม้มงคลนะครับขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ